เหรียญโอ้โหเหรียญดีๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนอ่ะโอเค เหรียญนี่คือเหรียญยี่สิบบาทสามรอบ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาทเหรียญยี่สิบบาทสามรอบจะเป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะเป็นเนื้อเงินนะคะแต่เวลาเราจัดชุดน่ะเราจะเอาไปใส่รวมกับนิกเกิลเพราะว่าเงินเขาเงินยี่สิบบาทเขาไม่มีพวก เนี่ยค่ะ เหรียญเงิน ผิวเขาจะไม่เหมือนกับเหรียญดีบุกเออกับเหรียญธรรมดาเนาะเขาเพราะเขาเป็นเงิน ค่ะเหรียญเหรียญกลุ่มนี้เหรียญเงินหมดเลยโอเค นะคะเหรียญเหรียญเงินที่ระลึก อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกเนาะเหรียญเงินที่ระลึกชนิดราคายี่สิบบาท วาระนะคะสามรอบ ครบสามรอบในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะผลิตออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสามรอบอะค่ะพระราชสมภพพระชนมายุสามรอบนะคะพระชนมายุขออภัยค่ะพระชนมายุสามรอบของในหลวงนะคะก็จะมี เนี่ยค่ะด้านหน้าของเหรียญก็จะเขียน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ค่ะ สยาม มินทราธิราช พระชน มายุครบ สามรอบค่ะเราก็จะเรียกกันว่าเหรียญยี่สิบบาทสามรอบนะคะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ สี่ร้อยบาทค่ะ มาดูเหรียญอะไรต่อ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบเอาเหรียญครุฑ ห้าบาทครุฑสองเหรียญ โอเค แท้ค่ะ นะคะเหรียญครุฑเนี่ยดูยากมากเลยเนาะเพราะเอ่อป้านาถดูไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ดูคร่าวๆเออเหรียญนี้ก็เข้าใจว่าก็แท้ก็คงจะแท้แหละครุฑ ครุฑเก้าเหลี่ยมเขาจะมีเหรียญที่ไม่แท้เยอะมากเยอะกว่าเหรียญแท้นะคะบอกเลยว่าเหรียญ เหรียญอ่าเขาจะมีแท้ทุกวันเนี้ยนะคะที่อยู่ใน ในระบบทั่วไปเนี่ยจะแท้อยู่ประมาณเป็นว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไม่แท้ค่ะเนื่องจากว่าเหรียญนี้เขาประกาศยกเลิกการใช้จ่ายใช่ไหมคะยกเลิกการการใช้เขาให้เอาไปคืนทางกรมอะค่ะเขาให้ไปคืนคืนธนาคารก็รับคืนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญแท้ตอนโน้นอ่ะเราต้องเอาไปคืนขึ้นเงินคืนแลกเงินห้าบาทคืนมานะคะได้ห้าบาท แลกเท่าหน้าเหรียญเพราะว่าเหรียญเขาเลิกใช้แล้วเขาจะไม่มีการใช้จ่ายแล้วถ้าเรายังเก็บไว้เดี๋ยวเรากลัวใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนก็เอาไปคืนหมดแล้วค่ะเอาไปคืนกรม เหรียญจึงเหลือแท้ไม่เยอะ และเหรียญที่อยู่ จึงปรากฏว่าส่วนมากจะเป็นเหรียญไม่แท้นะคะเหรียญแท้ป้านาถรับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งและเหรียญ ครุฑ อันนี้จะเป็นครุฑครุฑครุฑสิบบาทสองสีค่ะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งอ่ะสภาพนี้ป้านาถให้แปดสิบบาทที่ป้านาถบอกว่ารับหกสิบถึงแปดสิบป้านาถก็ต้องต้องดูสภาพนะคะอันนี้ไม่ไม่ถือว่าบิ่นนะคะใช้ได้ก็อ่า ให้โอ้แต่ผิวไม่ดีละแต่ไม่เป็นไรให้แปดสิบบาทเท่ากันนะคะ ครุฑสิบบาทสองสีแปดสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งแปดสิบบาท จากเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนนะคะเหรียญ เหรียญสิบบาท ปีสองห้าสี่หนึ่งป้านาถรับหนึ่งร้อยบาท และเหรียญครุฑป้านาถก็รับหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ด้วยความที่ สภาวะแบบนี้นะคะรับไว้หนึ่งร้อยบาทขาย คนอื่นเขาก็ขายกันหนึ่งร้อยบาทเหรียญนี้คนอื่นบางคนเขาขายไม่ถึงร้อยณปัจจุบันนี้นะคะป้านาถจึงต้องปรับลดลงมาเหลือแปดสิบบาทเพื่อที่จะไปขายร้อยหนึ่งบ้าง เก้าสิบห้าบาทบ้าง เก้าสิบบาทบ้างแล้วแต่แล้วแล้วส่วนมากเจอมาเหรียญบุบเหรียญไม่สวยงั้นขายไม่ได้เลยเข้าเนื้อเลยนะคะค่ะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งป้านาถรับซื้อเหรียญละ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งป้านาถรับซื้อเหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาท เหรียญครุฑสิบบาทสองสีป้านาถรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาท สิบบาทสองสีป้านาถรับซื้ออยู่สองวาระนะคะครุฑกับเอเปกค่ะเหรียญละแปดสิบบาทวาระที่ระลึกเอเปกกับครุฑนะคะรับสิบบาทสองสีรับสองวาระแล้วก็ สิบบาทพศนะคะก็จะรับมีเดี๋ยวก็ สามหนึ่ง สิบบาทสองห้าสามหนึ่งรับห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันนี่หมายถึงเหรียญผ่านใช้เหรียญเก่าอะนะคะเหรียญผ่านใช้ระบบหมุนเวียนแบบนี้ ให้ห้าร้อยบาทส่วนเหรียญใหม่ที่ไม่ผ่านใช้เลยเป็น ยู เอ็น ซี ให้หนึ่งพันบาทค่ะ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับเออสองห้าสามหนึ่งสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งรับที่ หนึ่ง สามหนึ่งรับที่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะคะเหรียญครุฑสิบบาทสองสีจะรับอยู่สองวาระ เอเปกกับ ครุฑเหรียญละแปดสิบบาทอันนี้ยังบอกไม่จบ สิบบาทสองสีสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพันสี่หนึ่งหกสิบถึงแปดสิบ สิบบาทปีสองห้าสี่สอง รับซื้อยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบบาท สิบบาทปีสองห้า สี่สามรับสิบห้าบาทสิบบาทปีสองห้าห้าสามรับสิบห้าบาทค่ะตามนี้เลยนะคะพศที่ป้านาถรับซื้อหลักๆค่ะ